มาทำบ้านแมวจากกล่องเคอรี่กัน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีเท่านี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แอดมินออกแบบไว้นะ ก่อนอื่นเราก็มาวาดกันก่อนเลยค่ะว่าเราจะตัดส่วนไหนบ้าง ก็จะมีที่เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเป็นหลังคานะคะ แล้วก็ทางเข้าบ้าน รวมถึงรอบๆกล่องตรงนี้ กระดาษฝั่งนี้มันจะได้ประกบมาเป็นหลังคาได้ เสร็จแล้วก็มาลงมือตัดได้เลย วันนี้แอดมินเลือกเป็นกล่องผลไม้นะคะ เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยมีความหนา 5 มิลลิเมตร ก็คือแข็งแรงมาก แถมอันนี้เป็นกล่องแบบทรงสูงด้วยเหมาะกับการส่งผลไม้ขนาดใหญ่ แล้วแอดมินก็คิดว่ามันเป็นทรงที่เหมาะกับเป็นบ้านแมวด้วย ตอนที่กำลังตัดเนี่ยแนะนำให้ใช้คัตเตอร์นะคะ เพราะว่ากรรไกรเนี่ยมันตัดไม่เข้าเลย พอตัดทุกส่วนตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็มาประกอบกันเป็นบ้านได้เลย ส่วนตรงหลังคาตรงนี้เนี่ยก็คือเรากดกระดาษสองฝั่งนี้เข้าหากันแล้วก็เอาเทปติด แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเป็นบ้านน้องแมวน่ารักมากเลย คราวนี้เราก็เอามาใช้งานจริงกันเลยค่ะ ส่วนว่าน้องแมวจะเข้าไปในบ้านไหมก็ให้วิดีโอเป็นคนเล่าเรื่องดีกว่าค่ะ และเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น พยายามหลอกล่อกันทั่วทิศทางน้องก็ไม่เข้าไปสักทีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นของเล่นให้น้องๆได้เอาตัวมาถูก็ดีเหมือนกัน แล้วถ้าใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะคะ เผื่อจะได้ทำคลิปสนุกๆมาฝากเพื่อนๆกันรวมถึงหานางแบบนายแบบตัวใหม่มาด้วย แล้วถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ฝากติดตาม TikTok ของเคอรี่ด้วยนะ